ถ้าสถานวัดที่มั่นคงนะครับมีรายได้
อืม
ก็ค่าตอบแทนไวยาวัจวัจกรก็ก็สูง แต่ถ้าวัดบ้านนอกวัดไม่มีศาสนสมบัติของวัด มาก รายได้ก็แทบจะไม่มีเหมือนเป็นอาสาสมัครทำงานเพื่อเอาบุญ
อืม
ซึ่งแนวแนวความคิดเราที่คุยกันสมัยนั้นเนี่ยเป็นแนวความคิดที่ที่จะให้ ไวยาวัจกรน่ะนะมีสถานภาพเป็นพนักงานศาสนาการคล้ายๆกันกับงาน ครูพระปริยัติธรรมแผนกสามัญที่เขา เขาทำเสร็จไปส่วนหนึ่งขณะนี้ครูพระปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ยนะจะเป็นศาสนาการด้านการศึกษา
อืม
นะครับส่วนสมัยนั้นเราเราคิดที่จะให้ไวยาวัจกรน่ะเป็นศาสนาการด้านการเงิน
อืม
หรือบริหารการการเงิน มีเครื่องแบบท่านมีเครื่องแบบสีกากีมีขีดมีชุดขาวใส่ เวลามีงาน งานเกี่ยวกับ ราชการอะไรต่างๆหรืองานเกี่ยวกับ ราชพิธีก็ให้มีเครื่องแบบชุดขาวไปนั่งกับนายกอบตไปอะไรได้
อืม
ทัดเทียมกันนี่คือความคิดเรา
ครับ
เลยเอาสารต่อเหอะแกเขารับปากผมอยู่ครับผม
อ่าโอเค เออนิมนต์
โอ้เอาท่านท่านพูดใส่ไมค์ท่าน
<laughs>
มันจะได้ยินไปด้วยด้วยกัน
พอดีเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะคือตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดเลยนะแต่เพียงแต่ถามท่านสุวิบูลย์ นิมนต์
พอดีมันเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันอาจารย์
เหรอ
ก็ขออนุญาตนิดหนึ่ง
นิมนต์
อ่า จริงๆที่ท่านผอ.สุวิบูลย์พูดก็ถูกพนักงานศาสนาการ ตอนนี้พนักงานศาสนาการได้เฉพาะเสื้ออาจารย์
<laughs> กับใบแต่งตั้ง
อย่างอื่นไม่มีครับ
ใบแต่งตั้งก็ยังไม่มี
ยังไม่มี
อืม
ได้แต่เสื้อกับ บัตร บัตรก็หมดอายุแล้วตอนนี้ ขอต่อก็ยังไม่ได้ต่อสักที
อืม
อย่างอื่น ผู้ที่ให้เงินเดือนพนักงานศาสนาการก็คือวัดอยู่เหมือนเดิม
อืมอืม
ท่านอาจารย์ช่วยดำเนินการต่อถ้าอยากจะทำ
ครับ
ครับเพราะว่า จริงๆแล้วก็ ไวยาวัจกร ทุกวันนี้ก็ได้แต่ใบเหมือนกัน มีแต่ช่วยครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าวัดไหนมี ฐานะทางการเงินดีหน่อยก็อย่างเช่นวัดเนรมิตอย่างนี้ท่านก็คงมี มีให้ ครับแต่วัดอื่นๆทั่วไปไวยาวัจกรมีมีแต่มาช่วยวัดครับ <laughs> ตอนนี้ มีแต่มาช่วยวัดครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมที่จริงผมตั้งใจว่าวันนี้จะมีโอกาสมาพบกับพระคุณเจ้าในเรื่องที่เป็นสาระอยู่แต่ว่าพอดีเวลาก็ล่วงเลยมาก็เลยจะยกไว้ ทั้งหลายทั้งปวงก็คือขอรายงานพระเดชพระคุณทุกท่านว่า อุดรจันทวันก็ยังอยู่นะยังอยู่รับใช้พระศาสนานะครับ งานในส่วนที่เป็นงานประจำนี่ก็ลดละลงแล้วหลายหลายงานแต่ว่างานทางสังคมนี่ยังอยู่ก่อนจะมาที่นี่ก็อยู่กับงานสังคมกับโรงเรียนผู้สูงอายุก็พาเขา พูดธรรมะธรรมโมพูดถึงปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็สายท้ายก็คือ ร้องรำทำเพลงออกออกกำลังกาย ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นแนวความคิดอะไรหรือแนวทางการพัฒนาพระศาสนาสถานะของพระศาสนาเนี่ยผมจะพยายามแทรกในรายการทางวิทยุเพราะฉะนั้นนิมนต์พระคุณเจ้าฟังวิทยุของทางจังหวัดเลยแล้วด้วยเพราะว่าจังหวัดเลยเนี่ยเป็นต้นเสียงของ สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติภายใต้กำกับดูแลของมหาเถรสมาคมหลายคลื่นหลายสถานีแต่ว่าผมนี่จะอยู่ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาคลื่นวัดป่าจริยธรรมแล้วก็ถ่ายทอดหลายคลื่นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องไวยาวัจกรเมื่อสองวันที่ผ่านมากับผม เดินทางไปในงานเป็นงานปฏิบัติศาสนกิจนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่พระสงฆ์หรอกแต่ว่าเป็นโยม ได้ไปเห็นความคืบหน้าของ จังหวัดหนองบัวลำพูไปเห็นความคืบหน้าของจังหวัดหนองคาย เกี่ยวกับเรื่องไวยาวัจกรเนี่ยท่านพ่อสุวิบูลย์ ไม่เฉพาะเขาจะไม่เอาคือคือไม่พูดถึงเรื่องเงินรายได้ของวัดนั้นๆเลยแต่พูดถึงเรื่องเงินหลายหลายหมื่นล้านบาทที่เป็นศาสนสมบัติกลาง เงินจำนวนนั้นทำไมจะมาบริหารส่วนนี้ไม่ได้และนอกจากนั้น ในอนาคตมันจะต้องมี คือเราไม่ได้เลียนแบบเขาหรอกแต่ว่ามันก็น่าจะมีแล้วก็คือโรงเรียนการกุศลของวัดซึ่งไม่ได้เฉพาะพระภิกษุสามเณรเป็นเปิดโอกาสให้ลูกหลานชาวบ้านเป็นการปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเพราะก่อนหน้านี้เรามีศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ใช่ไหมศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ตอนนี้ก็ไปอยู่กับท้องถิ่นไปอยู่กับท้องถิ่นหลวงพ่อก็เป็นแต่เพียงที่ปรึกษา แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเงินสาธารณสมบัติกลาง หรือเงินรายได้ของวัดที่ในอนาคตจะมีการรวมบัญชีกันนี่แหละไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนล้านวันนั้นท่านผอ.สุวิบูลย์เล่าให้ผมฟังอยู่ไม่รู้กี่แสนล้านก็จำนวนนี้เนี่ยเอามาบริหารจัดการ เพราะอย่างศาสนาหนึ่งในประเทศเราเนี่ยซึ่งเป็นศาสนาที่หนึ่งในห้าที่ยอมรับ เขาก็มีโรงเรียนการกุศล แล้วเขาก็เอาเงินขององค์กรของเขานั่นแหละมาบริหารจัดการ ครูไม่มีความรู้ก็ส่งไปศึกษาเราเรียนยกสถานะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่เชี่ยวชาญในด้านไหนก็ส่งไปอบรม แล้วก็โรงเรียนนั้นๆโอ้โหเป็นที่ เรียกว่าหวานหอมสำหรับผู้ปกครองผู้ปกครองเป็นพุทธแท้ๆผู้ปกครองบางคนก็เป็นผู้ด้วยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยแต่ว่าเอาลูกไปเข้าโรงเรียนในลัทธิอื่นศาสนาอื่นทำไมพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไม่มีดีๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าคิดอยู่จังหวัดหนองคายนะครับหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนการกุศลแนวคิดนะครับหนึ่งโรงเรียนไอ้หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนการกุศลของวัด โดยไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องวัดนั้นๆนี่จะต้องมีอะไรแต่ว่าตกลงกันในอำเภอแล้วก็ตั้ง ตรงนี้งานงานโรงเรียนการกุศลของวัดเนี่ยมันจะขึ้นกับสชก็คือสำนักงานการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนการกุศลของวัดกับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญคนละอย่างนะ คนละอย่าง ก็ปริยัติธรรมแผนกสามัญก็รับพระภิกษุสามเณรการกุศลของวัดก็รับลูกหลานคนเหล่านี้ก็จะปูพื้นฐานตั้งแต่เล็กๆแล้วจะไปไหนใช่ไหมครับก็คงจะไม่พูดยากเหมือนอย่างปัจจุบันนี้ถ้ามันมีกันทุกอำเภอทุกอำเภอ ไปเห็นความ ความก้าวหน้าของจังหวัดหนองบัวลำพูครับหลายท่านอาจจะ อยู่หนองบัวลำพูผมได้มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดอยู่ที่วัดพัชรกิติยาภาทางแยกบ้านเสริมสุขนะเวลาจากหนองบัวลำพูจะไปศรีบุญเรือง ก็เข้าไปอีกประมาณเจ็ดกิโล ไม่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยครับเพิ่งไปรู้ไปเห็นอยู่ที่นั่นแหละเห็นอะไร คือถ้าสมมติว่าท่านจะสร้างโบสถ์ ยี่สิบล้านอย่างนี้นะจะได้จ่ายแค่สิบล้าน ถ้าสร้างศาลาการเปรียญสิบห้าล้านก็จะได้จ่ายแค่เจ็ดล้านครึ่ง แล้วทำไงก็คือ ผู้ที่เป็นวิศวกรผู้ที่เป็นช่างเป็นโฟร์แมนเป็น ช่างไม้ช่างปูนเนี่ย เอามาจาก ผู้ผู้ต้องขังผู้ต้องขังชั้นเยี่ยม ซึ่งเหลือเวลาอยู่ในในเรือนจำนี่พระคุณเจ้าหลายท่านอาจจะได้มีโอกาสไปเทศในเรือนจำนี่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่หลายสาขาแล้วผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้บางคนเป็นแพทย์บางคนเป็น ผู้หญิงเป็นพยาบาลบางคนก็ เป็นวิศวกรเป็นนักออกแบบเป็น engineer นะครับเพราะฉะนั้น ท่านเหล่านี้ก็คือพอเข้าไปแล้วก็มีมีอะไรที่ก้าวหน้า แล้วก็ติดคุกมาผ่านม หกในคุกคำว่าม หกในคุกก็คือจากเลวที่สุดมา <laughs> จากเลวที่สุดเลวคือเลวสุดๆเลยใต้เลวใต้เลวมาเร็วที่สุดมาเร็วแล้วก็มาดีมาดีมากแล้วก็มาดีเยี่ยมพอผ่านดีเยี่ยมนี้มันจะเหลืออยู่ไม่กี่ปีหรอกท่านเหล่านี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูท่านก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมราชทัณฑ์ พวกเราก็ทราบนะครับวัดนี้ชื่อวัดอะไรวัดพัชรกิติยาภาเป็นพระนามของพระเจ้าหลานเธอใช่ไหม พระเจ้าหลานเธอท่านก็เป็นอัยการใช่ไหมครับ <laughs> เป็นนักกฎหมายเพราะฉะนั้นก็ทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมราชทัณฑ์เอาผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำจังหวัด จังหวัดนั้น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 และก็ที่อยู่ในในผ่านผ่านมาแล้วผ่านหกมมาแล้ว ผ่านมหกในคุกมาแล้วมหกที่ว่ามาแล้วแล้วก็มาอยู่กับท่านมาอยู่กับท่านท่านก็ให้พื้นที่ในจำนวนสองร้อยไร่เนี่ยครับท่านให้พื้นที่สาม สามสิบไร่เป็นบริเวณที่ให้เขาดูแลกันเองมีอนุศาสนาจารย์อยู่ในนั้นเรียกว่าเอาเรือนจำมาอยู่ในวัด เอาเรือนจำมาอยู่ในวัดแต่ว่าเรือนจำนี้มันเป็นสถานที่กักบริเวณยังไงยังไงคนเหล่านี้ก็ไม่หนีอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้ออกอยู่แล้วมันจะพ้นโทษอยู่แล้ว แล้วจากเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะติดคุกติดคุกสิบปีมันจะเหลืออยู่ห้าปีแต่ว่ามาอยู่ที่นี่จะเหลืออยู่สองปีครึ่งเพราะอะไรเพราะว่า แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีทำวัดสวดมนต์มีบำเพ็ญประโยชน์ก่อก่อร่างสร้างตัว ตึกและก็กำแพงท่านเรียกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีกำแพงสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีกำแพงสูงมีอธิการบดีมีผู้อำนวยการอะไรอยู่ในนั้นเรียบร้อยก็คือแต่งตั้งคนที่อยู่เรือนจำนั่นแหละ ก็แม้ตั้งแต่โยมอุปถากท่านที่อยู่กุฏิเทกระถงกระโถนนี้ก็เป็นผู้ต้องขัง ผมว่า ตรงนี้บางท่านอาจจะทราบมาแล้วแต่ถ้ายังไม่ทราบ พอรู้เรื่องนี้แล้วนี่ บางทีก็ต้องถวายหลวงพ่อจังหวัดหรือหลวงพ่อจังหวัดดำเนินการแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนอกจากไปเทศธรรมดาแล้วก็มี เอ็ม โอ ยู คือทำข้อตกลงกันกับ ผู้บัญชาการเรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำก็จะส่งไปที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์อธิบดีราชทัณฑ์ก็จะตามลำดับลำดับจนกระทั่งมี เอ็ม โอ ยู อาจจะไปศึกษาที่นั่นก็ได้ ผมจะนิมนต์พระคุณเจ้าที่ สนิทสนมกันไปดูงานอยู่เพราะว่าจะได้แนวความคิดมาคุยกันออกทางวิทยุครับ รวบรัดเลยนะท่าน <laughs> รวบรัดเลย ตอนนี้ขอขอ ขอ นมัสการให้ทราบอย่างนี้ปัจจุบันนี้สถานะของพระพุทธศาสนาก็เป็นอย่างที่พระพุทธเจ้า อย่างที่พระคุณเจ้าได้ทราบดีนะครับเพราะฉะนั้นใน ระยะเฉพาะหน้าเนี่ย ฝ่ายเราก็คือฝ่ายพระพุทธศาสนาเนี่ยผจญภัยรอบด้าน เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยพยายาม พยายามก็คือพยายามให้เป็นเอกภาพอย่างเหนียวแน่นที่สุดและก็ในขณะเดียวกันก็พยายามยกระดับ ยกระดับจิตสำนึกรับผิดชอบต่อพระพุทธศาสนาในวงการพระพุทธศาสนาในวงการพระสงฆ์และ จิตสำนึกรับผิดชอบในหมู่ญาติโยมสภาพุทธบริษัท ว่าเราอยู่ในสถานะอย่างนี้นะ ปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงนี่มันมาจากทั้งปัจจัยที่เป็นภัยภายในและปัจจัยที่เป็นภัยภายนอกภัยภายนอกที่สำคัญที่สุดที่มาเขย่าพระพุทธศาสนาในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ เห็นชัดที่สุดก็คือกฎหมาย กฎหมายที่ออกมาในระยะ หลังๆแต่กฎหมายที่ออกมาในระยะหลังๆมันก็อาศัยกฎหมายต้นฉบับ ต้นฉบับที่มีกฎหมายฉบับแรกก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงนั้น มี บุคคลที่ไม่ได้ใช่พระพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนิกคนหนึ่งไปเป็นตัวตั้งตัวตีในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้น ซึ่งประกาศในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็เขากำหนดไว้ว่านักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นบุคคลต้องห้ามทางการเมืองแต่ในขณะเดียวกันนักบวชในศาสนาอื่นเขาไม่ได้ห้ามนี่ก็คือกฎหมาย อีก อันหนึ่งภัยที่เราเห็นอันหนึ่งก็คือภัยทางสื่อปัจจุบันนี้ แค่ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยมันไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็นิมนต์พระคุณเจ้าระมัดระวัง ญาติโยมทั้งหลายก็เหมือนกันระมัดระวังความเป็นโยมอย่างพวกผมเนี่ยอย่างผมกับอาจารย์สุวิบูลย์ และก็ญาติโยมทั้งหลายสำนักพุทธเนี่ยพยายามระมัดระวังตัวว่าความเป็นพุทธเป็นอย่างนี้ความเป็นพุทธเป็นอย่างนี้ ถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกันกับบางประเทศซึ่งอยู่ๆเขาก็มาทุบ ตราสัญลักษณ์พระธรรมจักร อยู่ๆเขาก็เอาโลโก้อื่นขึ้นมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผมไปอเมริกาไปอยู่เป็นเดือน ก็ไปเห็นวัดพระพุทธศาสนาหลายวัดมันไม่ใช่พระพุทธศาสนามาก่อนมันเป็นรูปทรงของศาสนาอื่นแต่อยู่ๆแล้วปรากฏว่า หลักการของเขาเนี่ยมันพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เหมือนอย่างพระพุทธศาสนาเราในที่สุดเขาก็ละทิ้งแล้วเขาก็ขาย ขายวัดของเขาแล้วเราก็ญาติโยมเราก็ซื้อ เพราะฉะนั้นต่อไปก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราไม่แข็งนี่นะ แล้วก็ในเมื่อเราไม่แข็งเข้ามาทุกวิถีทางแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วคนอยู่ในนั้นสี่ห้าคนหกคนสิบคน เขาเป็นฝ่ายถูกต้องตามกฎหมายอยู่ๆก็ปรากฏว่าเขาก็อาจจะเอาอะไรแหย่เราแล้วเราก็อยู่ไม่ได้ เราก็อาจจะหนีไปก็ได้มันง่ายนิดเดียวการที่จะเอาค้อนทุบแล้วก็เอาโลโก้อื่นขึ้นมาครับ ตอนนี้มีองค์กรทางพระพุทธศาสนาเนี่ยที่จะปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาหลายองค์กรพระคุณเจ้าก็คอยติดตามสื่อก็แล้วกันจะชื่อไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ให้ดูนะครับอ่ะเท่านี้ก็แล้วกัน <laughs> อาจารย์ครับขอให้ยุติเพียงเท่านี้แหละครับก็อื่นๆก็คุยกันทางวิทยุก็แล้วกัน
ต้องขอทางนู้นนะท่านนะ
<laughs>
ขอโอกาสทุกรูปทุกนามก็แล้วกันเนาะ เอาพอดีทราบว่าใน ทรัพย์ของเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนาะมี เป็นหมื่นหมื่นล้านแต่ทำไม อยากจะขอคำแนะนำท่านดรทั้งสองเนาะ ขอคำแนะนำพระคุณเจ้าว่าจะหาวิธีใดยังไงที่จะดึงงบเหล่านั้นที่กองอยู่ธนาคารแล้วไม่ได้เอามาให้เป็นประโยชน์เลยอยากจะขอคำแนะนำตัวนี้เพราะว่าพระสงฆ์จำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่ทราบ ว่าจะมีวิธีการแบบไหนอย่างไรเขียนโครงการแบบไหนถึงจะได้ทรัพย์เหล่านั้นมาบริหารในพุทธศาสนิกชนของเราเพราะว่าศาสนาอื่นเขาเอาไปกินโอ้โหปีนึงปีนึงหลายพันล้านนะครับก็ขอฝากเพียงแค่นี้
เดี๋ยวฟังคำตอบจากดรสุวิบูลย์นะแต่ว่าเท่าที่ผมทราบนี่ก็คือ ขณะนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงวัดไหนได้เท่าไหร่และก็ศาสนสมบัติกลางเท่าไหร่เนี่ย มีตัวเลขอยู่แล้ว ซึ่งเงินเหล่านี้นี่อย่าว่าแต่เอามาใช้ธรรมดาแล้วเรา ความคิดเรื่องตั้งธนาคารพระพุทธศาสนานี่ก็สามารถมองมองเห็นได้ว่ามีความเป็นไปได้ เพียงแต่วัดแต่ละวัด ไม่เอาเงินของตนเองเข้าไปฝากในธนาคารนั้นๆธนาคารนั้นๆก็ล้มเป็นแถวอยู่แล้ว <laughs> สามารถที่จะเกิดธนาคารพระพุทธศาสนาได้เป็นยังไงเงินศาสนสมบัติ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอา
อ้าวตายแล้วเป็น ฮัลโหล ครับ ง่ายนิดเดียวท่าน ง่ายง่ายนิดนิดนิดเดียว เราจะเอางบประมาณจะเอาอะไรมานะต้องทำตามกฎหมายที่งบประมาณกำหนด เงินศาสนสมบัติกลางก็มาใช้ได้ เงินงบประมาณรัฐเอามาใช้ได้หมดแต่เขามีเกณฑ์ว่าท่านจะต้องทำแผน แผนพัฒนาเนี่ยนะครับแผนเขาทำล่วงหน้าเนี่ยของของยุทธศาสตร์รัฐบาลเนี่ยทำแผนยี่สิบปีนะ แต่แผนของเงินที่เราทำกันอยู่ทุกๆวันเนี่ยทำล่วงหน้าสองปีท่าน สองปีมามาทำแผนร่วมกัน คิดว่างานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยเจริญแน่นอนเพราะอัพพวกผมนี่เนี่ยเก่งๆทั้งนั้น เจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธนะครับ รุ่นน้องผมเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นมาร่วมกันทำแผนพัฒนาพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยครับผมครับ ก็ทำอยู่ไงท่านมันถึงได้เงินยี่สิบห้าล้านทำไปแล้วส่วนหนึ่งพระพุทธรูปนี่ก็ ก็อยู่ในแผน ครับผม
ตอนนี้ทางหลวงก็ให้มาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ อ่ะคงจะ
โอเคนะ
ยุติไว้เพียงเท่าท่านี้ต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าอย่างสูงครับผมขอให้ถือว่าพวกผมนี่จำเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนรับใช้งานพระพุทธศาสนาเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ดรอุดรจันทวันแล้วก็ท่านสุวิบูลย์จำนวนสิรินะครับอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยนะครับที่ได้ถวายความรู้นะครับ